สีมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ หรืออะไรก็ตามนะครับที่มันมีสีแล้วคุณก็เองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสี หรือเอาบางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เช่นกัน มาดูกันนะครับ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ สีแรกคือสีดำครับ ดำแล้วก็ขาวนะฮะ อ่า เลือกทั้งคู่ก็ได้ หรือสีใดสีหนึ่งก็ได้นะครับ ดำขาว ส้มครับ ดำขาวส้มแสดๆเลยนะฮะ แล้วก็สีแดงเข้มนะฮะ อ่า นะ ดำ ขาว ส้ม แดงเข้ม ดำ ขาว ส้ม แดงเข้ม ลองไปใช้ดูครับ ก็ขอโชคดีนะฮะ